นางแต่งตัวข้าวคั่วแต่งตัวทำเฉยค่ะเพื่อนๆหลงว่ากลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนแล้ว นี่ค่ะนางก็จะอยู่ของนางประมาณนี้ค่ะ แต่งตัวไปวนไปข้างนอกเห็นนกค่ะ นี่ค่ะ นางก็นอนท่านถ้าไม่สนใจคือไม่สนใจก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ นางก็จะอยู่ของนางแบบนี้ ทางหน้าต่างมีนกบินไปบินมานางก็เลยชอบค่ะ นี่ค่ะนางก็จะนั่งมือลอยของนางอยู่แบบนี้ค่ะ พอเผลอๆนางก็ล้มค่ะ นางแต่งตัวเห็นไหมคะ นางแต่งตัวข้าวคั่วแต่งตัวทำเฉยค่ะเพื่อนๆตัวนอนลงแบบนี้ค่ะทุกคนจ๋า สภาพของนางก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ล้มตัวลงเดี๋ยวก็ลุกขึ้น ล้มตัวลงเดี๋ยวกันค่ะ นางแต่งตัวเห็นไหมคะ นางแต่งตัวข้าวคั่วแต่งตัวทำเฉยค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ น้องสวยไหมคะ ข้าวคั่วแมวแก่แล้ว อายุก็เจ็ดขวบแล้วค่ะ แต่นางก็ สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวคั่วค่ะ หนูชื่อข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วมารายงานตัวกับเย้กลางคืนนางจะไม่นอนนางชอบนอนกลางวันกลางคืนนี่ไม่ต้องนอนเรียกเรียกอยู่นั่นแหละด้วยนะคะ นางแต่งตัวจ้า ข้าวคั่วแต่งตัวค่ะทุกคนค่ะ นางชอบแต่งตัวค่ะ ถึงเก๊กเถาก่อนกลางคืนนางจะไม่นอนนางชอบนอนกลางวันกลางคืนนี่ไม่ต้องนอนเรียกเรียกอยู่นั่นแหละ ยังน่ารักอยู่ค่ะทุกคนค่ะ นางก็ยังน่ารัก นางก็ยังเป็นแมวที่เรา รักกันทุกคนในบ้านค่ะ นางนั่งทางหน้าต่างมีนกบินไปบินมานางก็เลยชอบค่ะ นี่ค่ะนางก็จะนั่งมือลอยของนางอยู่แบบนี้ค่ะ พอเผลอๆนางก็ลงข้างนอกเห็นนกค่ะ นี่ค่ะ นางก็นอนท่านถ้าไม่สนใจคือไม่สนใจก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ นางก็จะอยู่ของนางแบบนี้ สวยไหมคะ น้องสวยไหมคะ ข้าวคั่วแมวแก่แล้ว อายุก็เจ็ดขวบแล้วค่ะ แต่นางก็น่าฮักเด้อ ถึงข้าวคั่วเฒ่าก็น่ารักนะคะ ขอฝากคลิปข้าวคั่วด้วยนะคะ วันนี้ยายหนึ่งพาข้าวคั่วมาทักทายทุกคนผ้าเช็ดเท้าอยู่ตรงไหนนางชอบไปนอน แต่มุมนี้อรรถรสที่สุดคือนางชอบมองหน้าต่าง มุมนี้เลยค่ะ มุมของนางสุดยอดของนางอยู่มุมนี้ แล้วกลับมาก็ตัวดำปีแบบนี้เลยค่ะ ไม่รู้ไปมุดอะไรมา สภาพของนางก็จะเป็นประมาณนี้เลย อืม เห็นไหมนึกจะล้มตัวเด้อ มีข้าวคั่วอยู่ค่ะ ข้าวคั่วเท่าๆอยู่ตัวหนึ่งค่ะ น้องชื่อข้าวคั่ว นี่ค่ะนางก็จะนอนหนาหักเด้อ ถึงข้าวคั่วเท่าก็น่ารักนะคะ ขอฝากคลิปข้าวคั่วด้วยนะคะ วันนี้ยายหนึ่งพาข้าวคั่วมาทักทายทุกคนจะวัดประจำวันของคุณนายข้าวคั่วค่ะ ทุกคนค่ะฝากข้าวคั่วนางก็จะเหลือมองเราช้าๆประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่นอนของนางคือผ้าเช็ดเท้า <laughs> นางชอบนอนผ้าเช็ดเท้าด้วยนะคะ นางแต่งตัวจ้า ข้าวคั่วแต่งตัวค่ะ ทุกคนค่ะ นางชอบแต่งตัวค่ะ ถึงเก๊กเถาก็นอนก็ล้มตัวนอน นึกจะลุกขึ้นนั่งก็ลุกขึ้นนั่งแล้วแต่อารมณ์ของนางค่ะ นางก็จะชอบมานอนตรงนี้ เพราะว่ามีหน้าต่างให้นางมองไปข้าวคั่วก็ขอบคุณทุกคนนะคะยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งไม่มีอะไรมากนะคะ ค่อยเจอกัน สวยไหมคะ น้องสวยไหมคะ ข้าวคั่วแมวแก่แล้ว อายุก็เจ็ดขวบแล้วค่ะ แต่นางก็ข้างนอกเห็นนกค่ะ นี่ค่ะ นางก็นอนท่านถ้าไม่สนใจคือไม่สนใจก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะ นางก็จะอยู่ของนางแบบนี้ หนึ่งจ้า หลายวันแล้วข้าวคั่วไม่ได้มาหา เอฟ ซี วันนี้ข้าวคั่วก็มาหา เอฟ ซี มาคุยกับ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวคั่วค่ะ หนูชื่อข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วมารายงานตัวกับเยนางก็จะเหลือมองเราช้าๆประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่นอนของนางคือผ้าเช็ดเท้า <laughs> นางชอบนอนผ้าเช็ดเท้าข้าวคั่วก็ขอบคุณทุกคนนะคะยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปให้ยายหนึ่งเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งไม่มีอะไรมากนะคะ ค่อยเจอกันอารมณ์ดีนางก็จะเล่นค่ะ อยู่แบบนี้ค่ะ กลางคืนไปเที่ยวค่ะสกปรกมาหมดตัวดำปีออกไปข้างนอกค่ะ นางจะออกไปข้างนอกค่ะ นางแต่งตัวเห็นไหมคะ นางแต่งตัวข้าวคั่วแต่งตัวทำเฉยค่ะเพื่อนๆแล้วกลับมาก็ตัวดำปีแบบนี้เลยค่ะ ไม่รู้ไปมุดอะไรมา สภาพของนางก็จะเป็นประมาณนี้เลย อืม เห็นไหมนึกจะล้มตัว บ๊ายบาย ค่อยเจอกันคลิปหน้าจ้า ค่ะ นางจะเรียกยายหนึ่งยายหนึ่งยายหนึ่งอยู่นั่นแหละปิดไฟไม่ได้นะคะ ถ้าปิดไฟนางก็มีเสียงแค่นั้นแหละค่ะ นางหลงค่ะ จะวัดประจำวันของคุณนายข้าวคั่วค่ะ ทุกคนค่ะฝากข้าวคั่วด้วยนะคะ นางแต่งตัวจ้า ข้าวคั่วแต่งตัวค่ะ ทุกคนค่ะ นางชอบแต่งตัวค่ะ ถึงเก๊กเถาก็ จวัตรประจำวันของคุณนายข้าวคั่วค่ะ ทุกคนค่ะฝากข้าวคั่วก็ลุกขึ้นเป็นกิจกรรมกิจวัตรประจำวันของนางนะคะ เนี่ยเห็นไหมนึกจะลุกก็ลุก นึกจะล้มตัวลงนอนก็ล้มตัวลงนอนค่ะ จิตข้างนอกเห็นนกค่ะ นี่ค่ะ นางก็นอนท่านถ้าไม่สนใจคือไม่สนใจก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะ นางก็จะอยู่ของนางแบบนี้ สวยไหมคะ น้องสวยไหมคะ ข้าวคั่วแมวแก่แล้ว อายุก็เจ็ดขวบแล้วค่ะ แต่นางก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลือบมองเรานะ ไม่ใช่ไม่เหลือบมองนะ เหลือบมองค่ะค่ะ นางจะเรียกยายหนึ่งยายหนึ่งยายหนึ่งอยู่นั่นแหละปิดไฟไม่ได้นะคะ ถ้าปิดไฟนางก็มีเสียงแค่นั้นแหละค่ะ นางหลงค่ะ นางขาทำเฉย นางแต่งตัว แต่งตัวเก่งเก่งค่ะ ตอนกลางคืนนางก็จะไม่นอนค่ะ เพราะนางหลงเนาะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวคั่วค่ะ หนูชื่อข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วมารายงานตัวกับยายทางหน้าต่างมีนกบินไปบินมานางก็เลยชอบค่ะ นี่ค่ะนางก็จะนั่งมือลอยของนางอยู่แบบนี้ค่ะ พอเผลอๆนางก็ล้มนางก็จะเหลือมองเราช้าๆประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่นอนของนางคือผ้าเช็ดเท้า <laughs> นางชอบนอนผ้าเช็ดเท้าเออ มีข้าวคั่วอยู่ค่ะ <laughs> ข้าวคั่วเท่าๆอยู่ตัวหนึ่งค่ะ น้องชื่อข้าวคั่ว นี่ค่ะนางก็จะนอนของนางประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะนางก็จะเล่นกับยายหนึ่ง ถ้านางกลางคืนนางจะไม่นอนนางชอบนอนกลางวันกลางคืนนี่ไม่ต้องนอนเรียกเรียกอยู่นั่นแหละ กลางคืนนางจะไม่นอนนางชอบนอนกลางวันกลางคืนนี่ไม่ต้องนอนเรียกเรียกอยู่นั่นแหละด้วยนะคะ นางแต่งตัวจ้า ข้าวคั่วแต่งตัวค่ะ ทุกคนค่ะ นางชอบแต่งตัวค่ะ ถึงเก๊กเถาก่อน นางก็จะเหลือมองเราช้าๆประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่นอนของนางคือผ้าเช็ดเท้า <laughs> นางชอบนอนผ้าเช็ดเท้าบ๊ายบาย ค่อยเจอกันคลิปหน้าจ้า สวยไหมคะ น้องสวยไหมคะ ข้าวคั่วแมวแก่แล้ว อายุก็เจ็ดขวบแล้วค่ะ แต่นางก็ยังสมถะนะคะ นางจะนั่งขาไขว่เอามือผสานกันนั่งเหมือนคุณ นางก็จะเหลือมองเราช้าๆประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ที่นอนของนางคือผ้าเช็ดเท้า <laughs> นางชอบนอนผ้าเช็ดเท้าอารมณ์ดีนางก็จะเล่นค่ะ อยู่แบบนี้ค่ะ กลางคืนไปเที่ยวค่ะ สกปรกมาหมดตัวดำปีออกไปข้างนอกค่ะ นางจะออกไปข้างนอก กลางคืนนางจะไม่นอนนางชอบนอนกลางวันกลางคืนนี่ไม่ต้องนอนเรียกเรียกอยู่นั่นแหละด้วยนะคะ นางแต่งตัวจ้า ข้าวคั่วแต่งตัวค่ะทุกคนค่ะ นางชอบแต่งตัวค่ะ ถึงเก๊กเถาก่อน สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวคั่วค่ะ หนูชื่อข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วมารายงานตัวกับเยยังน่ารักอยู่ค่ะทุกคนค่ะ นางก็ยังน่ารัก นางก็ยังเป็นแมวที่เรารักกันทุกคนในบ้านค่ะ นางนั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลือบมองเรานะ ไม่ใช่ไม่เหลือบมองนะ เหลือบมองค่ะคลิปหน้าจ้า ข้าวคั่วสวัสดีนะคะ ยายหนึ่งก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ นางหลงว่ากลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนแล้ว นี่ค่ะนางก็จะอยู่ของนางประมาณนี้ค่ะ แต่งตัวไปวนไปนายค่ะ คุณนายเข้าคู่